ไม่ชอบเขาแล้วไปเอาของเขามาทำไม
ก็เขาทำดีด้วย แล้วฉันก็เกรงใจเขาอะเมื่อกี้เขาขอเป็นแฟนด้วยนะ
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
ไปก่อนนะ พี่พลไปอังกฤษกลับมาซื้อของมาฝากด้วย ทำไมทำหน้างั้นน่ะ
ก็ฉันไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้นนะ
ไม่ชอบเขาแล้วไปเอาของเขามาทำไม
ก็เขาทำดีด้วย แล้วฉันก็เกรงใจเขาอะเมื่อกี้เขาขอเป็นแฟนด้วยนะ
ฮะแล้วแกตอบเขาว่าไง
ก็ตอบไปว่าอืม
ไอ้ดาวไม่ชอบเขาแล้วไปคบกับเขาทำไม
ก็ฉันไม่กล้าปฏิเสธอะลองคบไป อาจจะชอบเองก็ได้ มั้ง
ไอ้ดาวคนอื่นเขามีแต่ชอบก่อนแล้วค่อยคบนี่คบก่อนแล้วค่อยชอบงี้วันหลังมีคนมาทำดีกับแกงี้อีกอะแกไม่ต้องมาคบกับเขาทุกคนเลยเหรอวะฮะ
nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย